พระโสดาบันประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปด สารีบุตร ที่มักกล่าวกันว่าโสดาบัน โสดาบัน ดังนี้เป็นอย่างไรเล่า สารีบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่ ผู้ฉะนั้นแล ข้าพระองค์เรียกว่าเป็นพระโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้ พระเจ้าข้า สารีบุตร ถูกแล้วถูกแล้ว ผู้ที่ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่ ถึงเราเองก็เรียกผู้เช่นนั้นว่าเป็นพระโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้